Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเล่นกับน้องราเม็งนะคะ เป็นเพศผู้ค่ะ อายุก็ประมาณ 3 ปีกว่าค่ะ ดูยิ้ม <laughs> ยิ้มมีความสุข ตกใจได้ยินเสียง วันนี้พ่อกับแม่เขาไปทำบุญค่ะ ทำบุญอยู่บางเลนนครปฐมนะคะ เป็นคาเฟ่หมาพิการค่ะ ก็เลยทิ้งหลานไว้กับคุณยาย คุณยายก็ถือโอกาสได้ลงคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ยิ้มยิ้มยิ้มลูก มองกล้องลูก เนี่ยเป็นการเป็นงานนะเนี่ย พอได้ยินเสียงในหูไวมากเลยค่ะ ขนาดรถอยู่ข้างนอก ไม่เห็นยังเห่าเลยค่ะเนี่ย ง่วงแล้วใช่ไหมลูก ราเม็ง ราเม็งง่วงยังลูก โอ้ สงสัยง่วงแล้วค่ะนะ ว้า <laughs> กวน <laughs> กวนราเม็งนะลูกเนาะ ว้า ทำไมต้องมากวนราเม็งด้วยใช่ไหมลูก ราเม็งง่วงนอนแล้ว น้ำหนักเกือบ 10 โลแล้วค่ะนะ กินเยอะกินจุ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว เพิ่งกินข้าวตอน 8 โมงเช้านะคะ ตาเอ๋ จะนอนเหรอลูก โอ้ย แม่กวน ยายกวนเนาะ ยายทำไมกวนหนูจังเลย จะหลับก็ไม่ได้หลับใช่ไหมลูก ตอนนี้หลับปุ๋ยแล้วนะคะ ตอนนี้ กินข้าวอีกทีก็ 6 โมงเย็นค่ะ กินหัวอาหาร